คือ แล้วก็พูดถึงมนุษย์ในชมพูทวีปที่มีคุณลักษณะพิเศษที่ได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ ที่ว่าสุรภาวะสติมันตะแล้วก็พรหมจริยาสะหรือพรหมจริวาสะ แปลว่ามนุษย์ในชมพูทวีปเนี่ยมีจิตใจกล้าแข็งในการบำเพ็ญทานศีลภาวนา แปลว่าสามารถฝึกตนเองเนี่ยบรรลุเป็น พระโสดาบันสกทานาคาและเป็นพระอรหันต์ได้ นี่คือมนุษย์ในชมพูทวีปนี่เจ๋งตรงเนี้ยที่เรามาเกิดเนี่ย และเป็นผู้มีสติมั่นคงสามารถที่จะตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยได้อย่างไม่หวั่นไหวอันนี้คือความนี่คือในในในชมพูทวีป แล้วก็ประพฤติพรหมจรรย์ได้สามารถบวชได้ ในภพภูมิอื่นๆบวชไม่ได้ รู้ไหมโยมว่าทำไมภพภูมิอื่นถึงบวชไม่ได้ เช่นในสวรรค์เนี่ยทำไมเขาไม่ตั้งการอุปสมบทกันในสวรรค์เนาะ เพราะอะไรใครตอบได้ เออทำไมไม่มีภิกษุ ภิกษุณีบาสกบาสิกาในสวรรค์ <laughs> เออบาสกมีบาสิกามีที่ถ้าถามว่าเทวดาและพรหมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหน
สุคติ
ฮะ
สุคติ
จัดจัดอยู่ในกลุ่มภิกษุภิกษุณี สมณเณร สมณเณรีสิกขมนาอุบาสกอุบาสิกาเออในเจ็ดจำพวกเนี่ย
อุบาสก
เทวดาและพรหมจัดอยู่ในกลุ่มไหนเป็นภิกษุไหม
อุบาสกอุบาสิกา
เป็นภิกษุณีได้ไหม เป็นสมณเณรได้ไหม เป็นสมณเณรีได้ไหม เป็นสิกขมนาอ๋อ สิกขมนาถือศีลหก ตลอด หรือเป็นอุบาสกอุบาสิกา เห็นไหม เอาก็จริงบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายจัดอยู่แค่อุบาสกและอุบาสิกา <laughs> ฉะนั้นห้าจำพวกที่กลุ่มนักบวชเนี่ยมีในชมพูทวีปเท่านั้น ภิกษุ ภิกษุณีสมณเณรสมณเณรีสิกขมนา ห้านี่นะ มีในเฉพาะชมพูทวีป นอกนั้นอุปสมบทไม่ได้ ประพฤติพรหมจรรย์อย่างประเภทที่ ในมนุษย์โลกไม่ ถามว่าทำไมไม่ได้ ทำไมเทวดาจะไม่บวชไม่ได้
เพราะว่ามีแต่สุคติมีมีแต่ความสุข แต่ความสุขอันเป็นทิพย์
เอาใครตอบหน่อยสิ ทำไมเทวดาบวชไม่ได้ เอ๊ะเทวดาจริงๆก็น่าจะสมาทานใช่ไหม เป็นนักบวชกันก็ได้นี่ทำไมไม่สร้างสังคมนักบวชขึ้นในเทวภูมิ <laughs> ถามตอบไม่ได้อีกใช่ไหมสงสัย ให้หาคำตอบมา เพราะฉันเพราะฉันเป็นคนถามก่อนเนี่ยไม่เอาแล้วถามเองตอบเอง ใช่ไหม ทำไมไม่มี ถามว่าพระโสดาบันมีในในเทวดาเทวภูมิไหม พระสกทาคามีไหม พระอนาคามีไหม พระอรหันต์มีไหม มีใช่ไหม ในเทวภูมิมีหรือไม่มีมีครบเลย แต่ไม่มีนักบวช ทำไมไม่มี เอ๊ะ ที่จริง เหตุผลในเทวภูมิเนี่ย ในเทวภูมิที่ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์บวชได้ เนี่ย ถ้าถามว่าจิตใจของเทวดา จิตใจของเทวดากับจิตใจของมนุษย์ในชมพูทวีปจิตใจใครเข้มแข็งกว่ากัน ใครเข้มแข็งมากกว่ากัน จิตใจใครเข้มแข็งมากกว่ากัน ใครว่ามนุษย์ มนุษย์เข้มแข็งกว่าไหม ใครทำบาปได้หนักกว่ากัน มนุษย์ก็ทำบาปได้มากกว่าคนตะกล้าทั้งไม่ดีก็โห ถามว่าพระเทวทัตเนี่ยใคร นะ ไม่มีมนุษย์ภูมิไหนอ่ะที่จะสามารถทำบาปได้เท่าพระเทวทัตนะ โอ้โหพระเทวทัตนี่ทำบาปได้มาก คนที่จะกล้าหักรานพระพุทธเจ้าได้ระดับนั้นเนี่ยโอ้โหต้องระดับพระเทวทัตเห็นไหม ฉะนั้นถ้ากล้าทางไม่ดีก็โหกล้าโหดๆเลย มีไหมล่ะ ในภพอื่นภูมิอื่นที่จะเอา ปรมาณูไปทิ้งใส่กันอย่างที่ญี่ปุ่นเงี้ย ให้กล้าคนตายเป็นเรือนแสนได้เนี่ยไม่มี มนุษย์ในชาติในในในทวีปอื่นไม่กล้าขนาดนี้ แต่ถ้าในมนุษย์ ในชมพูทวีปนี่กล้า และจะปรารถนายิ่งใหญ่ระดับเป็นพระพุทธเจ้าฝึกตนเองจนเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยถึงบอกว่าโอ้โหในโลกมนุษย์เนี่ย นี่เป็นแบบนี้แหละ ทีนี้ ในด้านของสติก็เหมือนกันที่จะมีความมั่นคง เป็นต้นเหล่านี้ ฉะนั้นในชมพูทวีปเนี่ยจึงเป็นทวีปที่เหมาะแก่การที่จะมาบรรลุธรรม เหมาะแก่การที่จะมาบรรลุธรรมจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยมาแบบไม่ใช่คนบังเอิญมานะ ไม่ใช่บังเอิญมามาแบบตั้งใจสุดๆมาเลยแหละแต่ลืม เพราะมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้เหตุปัจจัยในการที่จะมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าไง พอได้เหตุปัจจัยมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยสัญญาเก่าสติเก่าๆความเพียรเก่าๆความรู้ความเข้าใจเก่าๆเนี่ยมันกระตุกกลับมา เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้มีพลังขึ้นมาอีก ที่เป็นอย่างนี้ แต่เชื่อเหอะว่าถ้าเราไม่ฝังให้แข็งแรงนะในพระรัตนตรัยนะ พอหลังจากสิ้นการศาสนาของพระชินเจ้าไปอีกพอไม่ได้เหตุปัจจัยขึ้นมาก็กลายเป็นคนอ่อนแออีก มันก็จะถูกกลบ อะไรรู้ไหมที่กลบเราอยู่เนี่ย กิเลส ไอตัวรากกิเลสก็คือตัวราคะโทสะโมหะ หรือตัณหามาทิฏฐิมันกลบ ฉะนั้นถ้ามันกลบหนาเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใจพระธรรมคำสอนยากเท่านั้นเท่านั้นนี่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นในตัวปุพพวิเทหทวีปอปรโคยานทวีปและอุตรกุรุทวีปทวีปทั้งสามแม้มีมนุษย์อยู่แต่ความที่อินทรีย์ของหมู่สัตว์เหล่านั้นไม่กล้า สังเกตตรงไหนว่า บรรดาหมู่สัตว์ขึ้นลงอ่ะสังเกตอายุ สังเกตอายุ ในภพภูมิของปุพพวิเทหะอปรโคยานะแล้วก็อุตรกุรุทวีปทั้งหลายเหล่านี้ ของเขาอายุของเขามัน มันเสถียร อายุของเขาแน่นอน ปุพพวิ มนุษย์ในปุพพวิเทหทวีปนี่อายุกี่ปี อายุเท่าไหร่
เจ็ดร้อยปี
เจ็ดใช่ไหมอปรโคยานะเท่าไหร่
ห้าร้อยปี
ห้าร้อยปี อุตรกุรุทวีปมีอายุเท่าไหร่
หนึ่งพัน หนึ่งพัน
หนึ่งพันปี ถ้ามนุษย์ในชมพูทวีปอายุเท่าไหร่
สิบปีถึงอสงไขย
ต่ำสุดสิบสูงสุดเป็นอสงไขย นี่เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นการขึ้นลงเนี่ย อะไรเป็นเป็นรางบอกเหตุทำให้อายุขึ้นบ้างลงบ้าง
กรรม
ตัวคุณธรรม ในยุคใดสมัยใดมนุษย์มีศีลสมาธิปัญญาแข็งแรงมากอายุก็จะยืน แต่ถ้าหากบาปเยอะๆทำบาปเยอะๆเยอะๆเยอะๆอกุศลมากๆก็จะต่ำสุดจนจึงถึงสิบปีนี่ขนาดนี้ ตอนนี้ มนุษย์อยู่ขาขึ้นหรือขาลง
ขา
ขาลงตอนนี้ลงมามากนี่ยัง ลงมากแล้ว คนชั่วกับคนดีไหนมากกว่ากัน ชั่วมาก ดีน้อย เอาในใจเราเนี่ยระหว่างจิตคิดไม่ดีกับจิตคิดดีเนี่ยระหว่างกุศลจิตกับอกุศลจิตตอนนี้อันไหนมากกว่ากัน ในในชีวิตของเรา ถ้ากุศลจิตมากกว่าแสดงว่าความภาวะความเป็นคนดีของเราเยอะ แต่ถ้าอกุศลจิตมากกว่าแสดงว่าภาวะความไม่ดีเยอะ ให้สังเกตดูตัวเราเองด้วยนะ ฉะนั้นไม่ง่ายเลยนะ ท่านทั้งหลายที่จะสามารถฝ่าฟันกระแสจิตคิดไม่ดีทั้งหลายเนี่ยจนสามารถไปตั้งมั่นในกุศลความดีได้ เราฝึกจากความเป็นคนไม่ดีมาสู่ความเป็นคนดีที่เป็น กัลยาณบุรุชน จากกัลยาณบุรุชนจะฝึกตนเองเข้าสู่ความเป็นอริยะ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นตัวเป็นเป็นเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพยานที่เรียกว่าโลกวิทูเนี่ย คำว่ารู้แจ้งโลกเนี่ยนะ ฉะนั้นในภพภูมิทั้งหลายเหล่านี้ ในคัมภีร์พระวิธรรมเนี่ยที่ท่านดึงภูมิยุตุกะมาเนี่ยบ่งบอกถึงกำลังศึกษา เรื่องโลกที่เป็นไปตามพยานของพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงรู้แจ้งแทงตลอดโลกโลกธาตุนะ ทั้งตัวสัตว์สัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ คำว่าสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์เนี่ยพระองค์พุทธเจ้าไปรู้ บัญญัติ ว่าเช่นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาและพรหม ที่อยู่ในจักรวาลทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ในแสนโกฏจักรวาลทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ขอบเขต พยานของพระพุทธเจ้าเนี่ย พยานของพระพุทธเจ้าถามว่าที่พูดถึงในเรื่องของคำว่า อาณาไอ้พุทธเขต อาณาเขตแล้วก็วิสัยเขตเออขอไปชาติเขต ชาติเขตอาณาเขตวิสัยเขตเคยได้ยินคำนี้ไหม
ใช่
ชาติเขตก็แปลว่า หมายความว่า เป็นเขตที่พระเจ้า ทั้งหลายอุบัติเกิดขึ้นมา